หลังจากพรรคภูมิใจไทยปลีกตัวออกไปเป็นฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่เริ่ม grand opening ตัวเองในฐานะฝ่ายค้านก็เริ่มยื่นศึกซักฟอกอภิปรายไม่ไว้วางใจเลยทันทีแม้สุดท้ายจะไม่ได้ยื่นญัตตินี้เข้าไปแต่เขาก็ตั้งท่ามาตั้งแต่โดนเขี่ยออกไปเป็นฝ่ายค้านแล้วนะครับแม้ทางพรรคภูมิใจไทยจะพูดว่าตัวเองขอออกไปเองแต่มันเป็นการชิงจังหวะโอกาสการถอยมาแบบหล่อๆด้วยเหตุจาก ปมชายแดนไทยกัมพูชามากกว่านะครับแต่ทั้งนี้ตั้งแต่ออกไปเป็นฝ่ายค้านจนถึงปัจจุบันท่าทีของคุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทยยังเขย่ารัฐบาลไม่เลิกจนกระทบต่อเสถียรภาพและต้องจับตาว่าตลอดสมัยของรัฐบาลนี้จะมีอีกกี่ครั้งผมสรุปมาให้ดูอย่างน้อยเนี่ยสามครั้งที่มีการเขย่ากันแบบแรงๆเรื่องแรกก็คือเรื่องของไทยกัมพูชาเนี่ยแหละฮะปมชายแดนเลยจากคลิปเสียงฮุนเซนก็โจมตีนายกอุ๊งอิ๊งไม่มีความสามารถ ประกาศถอนตัวทำรัฐบาลสั่นคลอน หวังว่าจะบังคับให้พรรคร่วมถอนตัวไปด้วยได้แต่สุดท้ายไม่สำเร็จเพราะเขาเกลี่ยเก้าอี้กันลงตัว เขย่าปมที่สองปมนายกชั่วคราวฮะ มีการปล่อยข่าววงกินข้าวน้ำเงินส้ม ข่าวนั้นเนี่ย คือหนุนคุณอนุทินให้นั่งนายกชั่วคราวทำพรรคเพื่อไทยหวั่นไหวกลัวจะถูกตั้งรัฐบาลแข่ง เขย่าครั้งที่สามล่าสุดนี้เองเมื่อคืนเลยฮะ Entertainment Complex คุณอนุทินโพสต์ยืดยาวบอกสีจิ้นผิงผู้นำจีนก็เตือนแล้วถึงสามรอบแต่ไม่ยอมฟัง แล้วพอดึงดันจะดันกฎหมายต่อก็ทำการท่องเที่ยวพังยับคนจีนหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกร้องขอให้ถอนวาระของ Entertainment Complex แบบถาวรไปเลย จับตายอีกสามเรื่องเขย่าต่อแน่ฮะปมโยกย้ายข้าราชการไม่เป็นธรรมคดีนายกอุ๊งอิ๊งในศาลรัฐธรรมนูญและคดีชั้นสิบสี่อดีตนายกทักษิณที่ผ่านมาสืบพยานในแต่ละรอบแทบไม่เป็นคุณกับอดีตนายกเลยครับ แต่ในส่วนของนายกอุ๊งอิ๊งก็ไม่ได้ยอมให้เขย่ากันอย่างเดียววันนี้มีการโต้กลับด้วยนะครับ โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม กล่าวถึงกรณีที่คุณอนุทินเปิดเผย ว่าสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนเตือนเกี่ยวกับการทำคาสิโนของไทย ว่าในครั้งนั้นเดินทางไปเยือนจีนและได้รับทราบดีว่าแต่ละประเทศเป็นตัวของตัวเอง หากจะมีคำแนะนำและไทยก็รับฟัง พูดถึงคาสิโนเราก็อธิบายให้เขาฟัง ว่าของไทยเนี่ยเป็น Entertainment Complex เรามีคาสิโนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่อธิบายให้คนไทยฟังด้วย ซึ่งก็จะเห็นว่าสิงคโปร์เขาก็ทำแบบนี้ แน่นอนทุกประเทศที่ใกล้กันหากมี Entertainment Complex เหมือนกันก็เป็นคู่แข่งกัน แต่เวลามาเล่าเนี่ย คือมาใส่สีตีไข่กันไป จริงๆเป็นเพียงแค่คำแนะนำเท่านั้นจากสีจิ้นผิงนะฮะ ส่วนที่คุณอนุทินบอกว่า เนี่ยนักท่องเที่ยวจีนหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่หายไปก็เพราะว่าจะทำเรื่องนี้แหละเรื่อง Entertainment Complex คุณอุ๊งอิ๊งนายกแพทองธารถึงขั้นสวนกลับไปเลย ท่านอดีตมทหนึ่ง ออกไปได้ไม่นานก็ลืมซะแล้ว ว่าเหตุผลที่นักท่องเที่ยวจีนไม่มาเมืองไทยเพราะอะไร มันเรื่องความปลอดภัยหรือเปล่าและนั่นก็เป็นเรื่องของมหาดไทยด้วยครับ
ท่านอดีตมทหนึ่ง ออกไปได้ไม่นานลืมซะแล้ว <laughs> ลืมซะแล้วว่าเหตุผลที่ นักท่องเที่ยวจีนเขาไม่มาเมืองไทยเขาเรื่องความปลอดภัยหรือเปล่า นะคะทางเรื่องของมหาดไทยยังไงนะคะเรื่องของความปลอดภัยนะคะที่เขาไม่ไม่เข้ามาเนี่ยค่ะแล้วก็จริงๆแล้วตัวเลขของนักท่องเที่ยวจีนที่ลดลงเนี่ย ช่วง low season เนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่ผ่านมา ยี่สิบ กว่าตอนนี้ สามสิบ แล้วก็เรามีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเติมก็คือของยุโรปนะคะที่เข้ามาเติมเพิ่มมากขึ้นนะคะจีนลดลงจริงมียุโรปเพิ่มมากขึ้นเขามีมาตรการในเรื่องของการเที่ยวในประเทศเขาด้วยนะคะอันนี้ก็สำคัญเช่นกันนะคะเราก็เอ่อ จริงมันมีปัญหาหลายเรื่องค่ะอย่างเช่นเรื่องเรื่องเรื่อง call center เองเรื่องตัดน้ำตัดไฟจริงๆพอจะตัดก็ตัดยากนะคะต้องสั่งแล้ว สั่งอีกนะคะอันนี้ไม่ทราบว่าได้จดหรือเปล่านะคะแต่ว่าก็จริงๆก็ เอ่อไม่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 ใช่อย่างนั้นนะคะ
นายกอิงเนี่ยบอกว่าเรื่องความปลอดภัยของมหาดไทยหรือเปล่าวันนี้คุณอนุทินตอบคืนนะคุณอนุทินบอกเอ้ย จะมาบอกว่าเป็นของมหาดไทยได้ยังไงมันหลายๆเรื่องประกอบกันกระทรวงมหาดไทยไม่ได้ดูตำรวจนะตำรวจท่องเที่ยวก็ไม่ได้ขึ้นกับกระทรวงมหาดไทยด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดในสมัยที่ตนเป็นรัฐมนตรีว่าการเรากำชับว่าจะต้องอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวให้มากที่สุดโดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยนี่คุณอนุทินขอความเป็นธรรมด้วยฮะ
ปลอดภัย ตำรวจไทยไม่ได้ดูตำรวจนะครับตำรวจท่องเที่ยวไม่ได้ขึ้นกับ กับกระทรวงมหาดไทยนะผู้ว่าราชการจังหวัด ทุกจังหวัดในสมัยที่ผมเป็นมทหนึ่งอยู่ก็ได้รับการกำชับนะครับว่า จะต้องให้ เกิดการอำนวยความสะดวก แก่นักท่องเที่ยวให้มากที่สุด โดยเฉพาะเรื่องของ ความปลอดภัยความสะดวกความเป็นธรรม
ส่วนที่ท่านนายกบอกว่าบางทีมาเล่าต่อก็ใส่สีตีไข่คุณอนุทินบอกผมไม่เคยใส่สีตีไข่มีแต่ข้อเท็จจริงเท่านั้นแล้วที่ผมเขียนลงไปก็เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะเป็นกำลังใจให้รัฐบาลถอนร่างพรบสถานบันเทิงออกจากสภาไปให้ได้ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมในสภาก็มีการประชุมกันใช่ไหมครับวาระของรัฐบาลคือถอน กฎหมาย Entertainment Complex ออกจากวาระการประชุมซึ่งตัวแทนรัฐบาลวันนี้ที่ไปคือคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์แต่ปรากฏว่าการจะถอนเนี่ยมันก็ไม่ได้ราบรื่นเพราะจะมาบอกว่าขอถอนขอถอนอย่างเดียวไม่ได้เพราะตอนจะเอาเข้าได้จริงจังมากใช่ไหมตอนจะถอนก็ต้องบอกด้วยว่าถอนด้วยเหตุผลอะไร บรรดาพรรคฝ่ายค้านเขาเลยถามหาเหตุผลกัน โดยไปเริ่มต้นที่ผู้นำฝ่ายค้านในสภา คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิจากพรรคประชาชน บอกว่าไม่ว่านะถ้าจะถอนเนี่ยนะฮะเพราะว่ายังไงเราก็อยากให้ถอนอยู่แล้ว แต่ขอว่าถอนเนี่ยถอนถาวรได้ไหมไม่เสนอกลับเข้ามาอีกได้ไหม แล้วขอฟังเหตุผลด้วยว่าที่ถอนรอบนี้เพราะอะไรฮะ
อยากจะให้ตัวแทนของคณะรัฐมนตรีครับลุกขึ้นมารับปากกับพวกเราเป็นบันทึกในที่ประชุมของสภาครับท่านประธาน รับปากกับพวกเราว่าคณะรัฐมนตรีวันนี้ถอนร่างนี้ออกไปแล้วจะไม่เสนอร่างนี้กลับเข้ามาอีก อย่างน้อยๆจนกว่าจะมีการศึกษากฎหมายฉบับนี้อย่างดีเพียงพอครับไม่อย่างนั้นถ้าไม่สามารถที่จะรับปากพวกเราได้นะครับผมก็คิดว่าพวกเราเองเนี่ยก็ต้องให้รัฐบาลพิสูจน์ครับพิสูจน์ว่าการถอนร่างฉบับนี้ไม่ได้เป็นเพราะว่ารัฐบาลกลัวเสียงไม่พอนะครับดังนั้นท่านเองก็ต้องเดินหน้านะในการถอนร่างกฎหมายฉบับนี้ด้วยเสียงของรัฐบาลเองที่พวกเราเองไม่สามารถที่จะเข้าไปร่วมสังฆกรรมนะครับในแท็กติกของสภาที่รัฐบาลใช้
ปรากฏว่าพอรัฐบาลขอถอนร่างกฎหมายดังกล่าวฮะพรรคภูมิใจไทยขวางต่อคุณผู้ชมเขาจะถอนนี่ก็มายื่นญัตติคัดค้านการถอนอีกคือเอาไหนว่าไม่อยากได้ Entertainment Complex แล้วนี่ยื่นญัตติคัดค้านการถอนทำไมมันมีเหตุผลอยู่คุณผู้ชมเดี๋ยวเล่าให้ฟังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังในฐานะตัวแทนครม.ก็ชี้แจงเหตุผลว่าเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญนะครม.ก็เปลี่ยนใหม่กันทั้งชุดปรับเปลี่ยนตำแหน่งรัฐมนตรีคุณจุลพันธ์ก็บอกว่าที่ท่านตั้งคำถามว่าเมื่อถอนร่างกฎหมายออกไปจะนำกลับเข้ามาอีกได้ไหมตนไม่สามารถตอบได้เพราะเป็นหน้าที่ของครม.ตนมาแค่คนเดียววันนี้แต่กฎหมายลักษณะนี้มันก็ใช้กระบวนการเวลาในการพิจารณาอยู่แล้วอย่างไรก็ดีคุณภราดรก็อภิปรายโต้แย้งว่าการประกาศเดินหน้าก่อนหน้านี้ เป็นเพราะมีดีลลับตามคลิปหรือเปล่าล่ะที่เผยแพร่ออกมา ตนก็มองว่าเหตุผลของการถอยเนี่ยมันไม่ใช่ที่ท่านพูดมาหรอกมันเป็นเรื่องเหตุผลทางการเมืองทั้งนั้นนะ
ให้เหตุผล บอกว่า มีการปรับเปลี่ยน ในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรี มีการปรับเปลี่ยนในตัวของรัฐบาล ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังซึ่งเป็นต้นเรื่องก็ยังอยู่เหมือนเดิมนี่ครับมีเปลี่ยนอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับก็คือไม่มีแปดคน ที่เป็นสัดส่วนของพรรคภูมิใจไทยออกมาจากคณะรัฐมนตรี มีเปลี่ยนอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับก็คือไม่มีหกสิบเก้าเสียงของภูมิใจไทยอยู่ในฝากฝั่งรัฐบาลแล้วจะเห็นว่าเหตุผลต่างๆนี่ ไม่มีไม่มีประชาชนเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ในสมการของการถอยของท่านเลย นี่คือเหตุผลทางการเมืองล้วนๆครับเวลาที่เหมาะสมของท่านคืออะไร ความเหมาะสมของท่านคืออะไรเหมาะสมหมายถึงเสียงในสภาที่เมื่อท่านไปดีลกับงูเห่าเรียบร้อยท่านถึงจะเอากลับมาเพื่อให้แน่ใจว่าเสียงในสภาแห่งนี้เพียงพอที่จะผ่านร่างให้ท่านหรืออย่างไร
คุณภราดรเนี่ยอธิบายนะครับว่าอย่ามาบิดเบือนเจตนารมณ์ของภูมิใจไทยนะ ที่มายื่นญัตติคัดค้านการถอนเนี่ยทั้งทั้งที่พรรคไม่ได้เห็นด้วยกับกาสิโนก็เพราะว่ายืนยันจุดยืนเดิมคือไม่เห็นด้วยและไม่มีวันจะเห็นด้วยและไม่อยากเห็นนโยบายเรื่องดังกล่าวเข้าสู่สภาต่อไปจึงบอกว่าถ้าจะถอนต้องถอนแบบถาวร คราวนี้คุณจุลพันธ์ก็ขึ้นมาอีกฮะบอกว่า อย่ามาบอกว่าที่ถอนเนี่ยเพราะมีดีลลับมันไม่มีดีลลับต่อการทำ Entertainment Complex กรณีที่นายกแพทองธารนายกโดนอัดเทปมันไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นกับประเทศไทยเลย แต่ดีลกินข้าวเนี่ยอ้าวนี่ไปแขวะเขานะไม่รู้คุยอะไรกันประเด็นเนี้ยไม่มีทั้งนี้แม้ว่ารัฐมนตรีที่ดูแลกระทรวงการคลังจะไม่ถูกเปลี่ยนตัวแต่เมื่อกระทรวงอื่นเปลี่ยนรัฐมนตรีที่ดูแลเราก็มีสิทธิ์ที่จะทบทวนกฎหมายได้เป็นปกติ
ส่วนจะกลับเมื่อไหร่ท่านจะมาให้ผมตอบผมตอบไม่ได้ท่านก็รู้ท่านเป็นประธานรองประธานสภามาก่อนท่านต้องมีความรู้เพียงพอว่าจะมาให้ตอบในเรื่องที่มันตอบไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องของคณะรัฐมนตรีท่านอาจจะอ้างว่าท่านเสนอญัตติบอกว่าไม่ให้ถอนเพื่อพิจารณาให้ตกเลยท่านสามารถทำได้แต่เอาข้อเท็จจริงมาพูดกันครับ กฎหมายตกหรืออะไรก็ตามมันก็ตกอยู่ในสมัยประชุมนี้สมัยประชุมหน้าก็ยื่นใหม่ได้อีกไม่ได้หมายความใดๆว่าหากมีการพิจารณาจบสิ้นไปแล้วจะไม่สามารถ นำเสนอได้อีกตลอดชีวิตตลอดชาติมันไม่มีก็รู้เท่ากันในส่วนที่มีการกล่าวอ้างโดยเฉพาะเมื่อคืนท่านอนุทินมีการโพสต์ Facebook ยกในเรื่องของการพูดคุยกับผู้นำระหว่างประเทศโดยมารยาทปกติเนี่ยการพูดคุยกับผู้นำระดับประเทศเขาไม่เอาออกมา จากที่ลับมาพูดในที่แจ้ง นะครับผมก็ไม่รู้ว่าการพูดคุยนั้นเป็นอย่างไรแต่เราคงไม่บริหารประเทศโดยอาศัยพิจารณา จากประเทศใดๆที่ไม่ใช่ประเทศไทย
คุณจุลพันธ์เนี่ยตอบกลับไปที่พรรคภูมิใจไทยนะฮะบอกโอ้วันนั้นบอกสนับสนุนเห็นดีเห็นงามเพราะว่าอยากอยู่ในตำแหน่งรัฐบาล แม้ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็จะยกมือให้ใช่หรือไม่ ทำไมวันนี้นะฮะไม่เห็นด้วยแล้วแล้วถ้าเกิดไม่เห็นด้วยตั้งแต่วันแรกเนี่ยทำไมไม่ถอนตัวออกไปตั้งแต่วันนั้นนะครับขณะเดียวกันเมื่อสักครู่ที่คุณจุลพันธ์ไปพูดเรื่องดีลกินข้าวของพรรคน้ำเงินพรรคส้มเขาเนี่ยมันเหมือนไปพาดพิงอ่ะคุณรังสิมันต์โรมจากพรรคประชาชนก็บอกท่านประธานขอใช้สิทธิพาดพิงฮะชี้แจงประเด็นนั่งกินข้าวหน่อยมันไม่ใช่ดีลร่วมรัฐบาลไม่มีพฤติกรรมตระบัดสัตย์ตนแปลกใจว่าการกินข้าวของพวกตนเนี่ยไปเขย่ารัฐบาลให้สะเทือนสร้างความเปราะบางให้รัฐบาลได้อย่างไรและไม่คิดเลยว่าต้องเอาประเด็นนี้มาดิสเครดิตกัน
เลยฮะท่านประธานว่าการกินข้าวของผมจะกลายเป็นว่าท่านรัฐมนตรีช่วยนะฮะ
คงเอาเอา ครับ ครับเอาประเด็นที่พาดพิงผมครับ
ต้องหยิบเอาประเด็นนี้เพื่อมาดิสเครดิตกันเราต้องการจะรู้ ว่าตกลงแล้วเนี่ยท่านจะเอากฎหมายฉบับนี้กลับเข้ามาไหม ท่านควรจะตอบให้มันเคลียร์ตอบให้มันชัดเพราะเรื่องนี้คือเรื่องใหญ่ ไม่ใช่กลายเป็นว่าวันนี้เสียงท่านไม่พอวันนี้กลายเป็นว่าท่านมีปัญหาในเรื่องขององค์ประชุมแล้วท่านก็บอกว่าขอกลับไปตั้งหลักก่อนให้มีความเข้มแข็งก่อนแล้วเดี๋ยววันข้างหน้าจะกลับมาเสนอใหม่ถ้าทำกันแบบนั้นเนี่ยไอ้ปัญหาเหตุผลที่ท่านไล่เลียงว่ามีปัญหาระหว่างไทยกัมพูชามีปัญหา
ครับ
ต่างๆมากมายเนี่ย
คุณคุณโรมครับผมผมขอ
มันจะฟังไม่ขึ้นฮะ
แต่ในที่สุดครับที่ประชุมสภามีมติยินยอมให้คณะรัฐมนตรีถอนร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรออกจากวาระการประชุมโดยเห็นด้วยกับญัตติถอน สองร้อยห้าสิบสาม เสียงไม่เห็นด้วย หกสิบเจ็ด เสียงคุณผู้ชมสงสัยไหมภูมิใจไทยมี หกสิบเก้า เสียงทำไมไม่เห็นด้วยกับญัตติถอนเนี่ยอยู่แค่ หกสิบเจ็ด เท่ากับว่ามีสสภูมิใจไทย โหวตสวนมติพรรคตัวเองนะครับแล้วข้อมูลเนี่ยก็ออกมาแล้วว่ามีสสภูมิใจไทยโหวตสวนมติพรรคตัวเองสามคนด้วยกันวันนี้เลขาธิการพรรคภูมิใจไทยต้องออกมาพูดเลยนะครับคุณชัยชนกชิดชอบบอกว่าโอเคแหละมีสามสสภูมิใจไทยโหวตสวนมติพรรคซึ่งไม่ได้หายไปไหนนะทั้งสามคนเนี่ยยังอยู่ในสภาคิดว่าเรื่องนี้เป็นเอกสิทธิ์สส แต่เรายังไม่ได้พูดคุยกันต้องมีการประชุมพรรคและสอบถามถึงเหตุผลและสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนว่าเป็นอย่างไรอาจเป็นเพียงเพราะว่าคนนี้เห็นด้วยกับร่างกาสิโนก็เป็นได้นะครับเดี๋ยวจะต้องสอบถามถึงเหตุผลและสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้คุยกันและข้อมูลล่าสุดก็คือสามคนที่โหวตสวน มติพรรคภูมิใจไทยคือคุณชูกันกุลวงศาสสนครพนม คุณประภาเฮงไพบูลย์สสกาฬสินธุ์และคุณออนอุมาบุญสิริสสบัญชีรายชื่อของพรรคภูมิใจไทยนั่นเอง ที่สำคัญมีการพูดถึงกระแสข่าวไล่ซื้อเสียงฝ่ายค้านด้วยนะฮะ บอกว่าได้ยินมาเหมือนกันแต่จะให้บอกถึงข้อเท็จจริงตนก็ไม่ได้มองเห็นทุกอย่างนะแต่ได้ยินข่าวมาเหมือนกันหากประเมินในสิ่งที่ได้เห็นก็คงไม่แปลกเพราะเสียงก็ปริ่มน้ำพอสมควรและคงเป็นการเล่นการเมืองแบบสมัยเก่าที่จะทำแบบนี้ ไอ้เรื่องดูดเสียงสสเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะว่าพรรคเพื่อไทยหรือพรรคภูมิใจไทยหรือพรรคไหนกันแน่ที่มีภาพลักษณ์ภาพจำเรื่องนี้มากกว่ากัน